เท่าไหร่ฮะ ได้เท่าไหร่ฮะทุกคน โอ้โห สุดยอดเลยอะ สวัสดีสวีดัตเพื่อนๆทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องกุ๊กไก่ไข่ทองคำนั่นเองวันนี้เรามาอยู่กับในตัว Megagame นะคะ กับยอดเบาๆอยู่ที่ 500 บาทนะคะ แล้ววันนี้นะคะทุกคน วันนี้กุ๊กพาทุกคนเนี่ยมาเล่นในเกม มาจองเวนะคะทุกคนค่ะ เหมือนรู้สึกว่าแบบเกมนี้คือเหมือนกุ๊กเคยเล่นไปแล้วนะทุกคนจากคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ เคยเล่นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวกุ๊กขอเลือกยอดเดิมพันแบบหนึ่งนะคะทุกคน ไปกันเลยจ้ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ย กุ๊กฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ หรือเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากเล่นค่ายเดียวกับกุ๊กนะคะ เดี๋ยวกุ๊กจะทิ้งลิงก์สมัครเนี่ยไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถกดสมัครกัน เข้ามาเรื่อยๆได้เลยนะจ๊ะ มาถึงก็เงียบไปเลยสิคะ มาถึงก็ไม่มีให้ลุ้นแบบได้เด้ยบ้างนะฮะ ก็ยังเงียบอยู่ฮะทุกคนค่ะ โอ้โห ได้อีกตัวหนึ่งนี่คือได้หมุนฟรีเลยนะทุกคน อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ทุกๆครั้งที่เราได้คอมโบเนี่ยตัวคูณเราก็จะเพิ่มขึ้นนะคะทุกคน เฮ้ย ได้ลุ้นมะเนี่ย ได้ลุ้นมะเนี่ย โอ้โห มันเลยไปแล้วนะคะทุกคน มันเลยไปแล้ว มันเลยย้อนกลับมาไม่ได้นะคะ ไปกันต่อค่ะทุกคน ไหลไหมฮะ โอ้โห ไม่ไหลเลยฮะ เงียบกริบ เงียบกริบจริงๆฮะ เงียบกริบจริงๆ ได้ โอ้ คูณ3แล้วฮะ ได้อีกไหม โอ้โห ไม่ได้นะ แล้วก็ได้มา 98 บาทนะคะทุกคน ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อ โอ้โห เออ อย่างนั้นแหละ มาอีกไหม ได้อีกไหม เออ เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เออ ก็มาดิครับ ได้เท่าไหร่ฮะ ได้มา157 บาทนะทุกคน ไม่เงียบนะฮะ มาไหม มา มาแล้ว ได้อีกไหมฮะ โอ้โห ไม่ได้ฮะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้มา56 บาทนะทุกคน เออ อย่างน้อยเราก็ได้นะฮะ วิ่งนะฮะ วิ่ง โอ้โห ได้มา110 บาทฮะทุกคน ได้มา110 บาทนะฮะ ไปกันเรื่อยๆฮะ ไปกันต่อเรื่อยๆฮะทุกคนค่ะ เขามาน้อยแต่เขามานะทุกคน อย่าไปว่าเขานะ เออ เขามาแต่เขามาน้อยเฉยๆนะทุกคน พอเขามาให้เราแล้วเขาก็เงียบไปนะฮะ เออ อะไรครับเนี่ย จะได้หรือเปล่า ขอแบบจุกๆได้ไหม ขอแบบปังๆนะฮะ ขอปังๆไปเลยนะฮะ เออ อย่างนั้นแหละฮะ เออ มาแล้ว เริ่มมาแล้วทุกคน เริ่มมาแล้ว เท่าไหร่ฮะ ได้เท่าไหร่ฮะเนี่ย ไม่ทำให้เราผิดหวังจริงฮะ ไม่ทำให้เราผิดหวังจริง ได้มา296 บาทนะคะทุกคน เขาไม่ทำให้เราผิดหวังจริงนะเนี่ย เอ้ย 296 269 อะไรครับเนี่ย ตาลายไปหมดแล้วฮะ ลุ้นจนตาลายไปเลยฮะ เออ ไปเรื่อยๆฮะ โอ้โห แต่โอเคยังได้มา57นะคะทุกคน ไปเรื่อยๆฮะไปเรื่อยๆ ก็ตาละ10 บาทได้มา2 บาทเมื่อกี้ถามใจดูนะคะว่าคุ้มหรือเปล่า เฮ้ยได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า ก็มันจะไปได้อะไรมันเลยไปแล้ว มันจะได้อะไรล่ะมันเลยไปแล้วอะ จะได้ลุ้นก็ไม่ได้ลุ้นนะทุกคน ไปฮะไปฮะ ไปกันต่อเรื่อยๆฮะทุกคน อย่าลืมนะคะถ้าใคร อยากเล่นค่ายเดียวกับกุ๊กนะคะเดี๋ยวกุ๊กจะทิ้งลิงก์สมัครเนี่ยไว้ใต้คลิปนะคะแล้วก็สามารถกดสมัครกันเข้ามาได้เลยนะคะมีพี่ๆแอดมินเนี่ยคอยตอบ24ชั่วโมงและที่สำคัญเนี่ยสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ แล้วก็เงียบกริบค่ะทุกคน เฮ้ยไม่เงียบเด้อ มาเริ่มมาแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห32 บาทโอเคอยู่ โอเคอยู่ค่ะทุกคนโอเคอยู่ ไปต่อเรื่อยๆทุกคน เฮ้ย โอ้โห ถ้ามีตัวคอมโบลงมานี่คือเราก็ได้ลุ้นอยู่นะทุกคน ไปฮะไปเรื่อยๆฮะทุกคนค่ะไปเรื่อยๆฮะ จะเงียบอย่างนี้ตลอดก็ไม่ได้นะ เฮ้ยจะเงียบอย่างนี้ตลอดก็ไม่ได้เด้อ ขอแบบจุกๆได้ไหมฮะขอแบบจุกๆ จุกๆเลยอะขอจุกๆเลยอะฮะ คอมโบมาไหม โอ้โห เอาไงไปต่อไหมทุกคน ไปต่อแหละ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะเนาะ ไหนๆก็ไหนๆเราก็ ไปเรื่อยๆเลยอะ ไปเลย <laughs> อะไรกันครับ ได้อีกไหมฮะทุกคนได้อีกไหม ก็คุ้มหรือเปล่าถามใจดูฮะทุกคน คุ้มหรือเปล่า มาอีกไหมมาอีกไหม โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย หรือวันนี้เราจะไม่ได้มากับดวงทุกคน เรามากับดวงหรือเปล่าเนี่ย ไปฮะไปเรื่อยๆฮะเอ้ย ยังได้ลุ้นนะยังได้ลุ้นนะทุกคน โอ้ไม่ได้ลุ้นแล้วฮะ ไม่ได้ลุ้นแล้วทุกคน ไปต่อฮะทุกคนเราอย่าไปยอมแพ้ ต่อโชคชะตาของเรานะฮะ โอ้โห เขามาแหละมาน้อยแหละเข้าใจได้เข้าใจได้แหละ แต่ขอปรับขึ้นนิดนึงนะทุกคนรู้สึกว่ายอดเมื่อกี้คือเหมือนมันไม่เข้าแล้วอ่ะ ต้องปรับขึ้นให้มันเข้าหน่อยใช่ไหม มา ให้มันได้อย่างงี้สิ อ่ะ26 บาทค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ไปกันต่อเรื่อยๆฮะไปกันต่อเรื่อยๆฮะ อะไรกันครับเนี่ย เงียบกริบฮะทุกคนเงียบกริบ เงียบกริบเลยฮะ เฮ้ยได้ลุ้นหรือเปล่าทุกคนได้ลุ้นหรือเปล่า เอาไงเอาไงได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลมาแล้ว มาแล้วฮะทุกคน คือถ้าเราได้อักษรจีนเนี่ย3ตัวขึ้นไปนะคะทุกคน เราได้หมุนฟรีนะคะทุกคน ไม่ธรรมดาก็นะ สิ่งที่เราลอยคอและรอคอยนะคะทุกคนค่ะ รอคอย ให้มันได้อย่างนี้สิไอ้สอง ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เฮ้ยนึกว่าจะได้ฟรีในฟรีแล้ว นึกว่าจะได้ฟรีในฟรีแล้ว เฮ้ยได้ฟรีในฟรีหรือเปล่า ได้ฟรีในฟรีหรือเปล่าเนี่ยทุกคน เอ้ย เอ้ยเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับเนี่ย488เรายังเหลือ free spin อีก5 free spin นะคะทุกคน แล้วนะคะแล้วนะคะ แล้วนะคะทุกคน เราได้หมุนเพิ่มอีก12 free spin ค่ะ เป็นไงโอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาทุกคน สุดยอดฮะสุดยอดเลย เฮ้ยฟรีในฟรีอีกไหมเนี่ยฟรีในฟรีอีกหรือเปล่า เอาไงเอาไง เอาไงฮะไม่นะ ไปกันต่อทุกคน ได้อีกไหม ขอแบบอีก3 free spin สุดท้ายขอแบบจุกๆนะฮะได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย ฮ่า มาอีกไหมมาอีกไหมทุกคน คุณ โอ้ โอเคค่ะสำหรับเงินรวมรอบนี้นะคะเราได้มาทั้งหมด724บาทนะคะทุกคน ไปต่อแหละทุกคน ขอปรับนิดนึงขอปรับนิดนึงฮะ ขึ้นเป็น50ฮะ เฮ้ยฟรีในฟรีอีกหรือเปล่า ไม่ใช่ฟรีในฟรีสีได้อีกหรือเปล่า โอ้โหอะไรครับเนี่ย มาเข้าช่วงสุดท้ายนะ ไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้นะ โอ้โห จะเงียบอย่างนี้เหรอ เฮ้ย ได้หรือเปล่า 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 โอ้โห มันเข้ารัวๆเลยอะทุกคน สุดยอด เราได้มาหมุนฟรีมาอีก 12 ครั้งนะคะทุกคน ไปฮะ ไปต่อฮะ ได้เท่าไหร่ฮะ ได้เท่าไหร่ฮะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ได้เท่าไหร่ฮะ โอ้โห น่าพึงพอใจที่สุดนะฮะ ได้มา 3,510 บาทนะคะทุกคน ชื่นใจและใจชื้นนะคะ ท่านผู้ชม คุณผู้ชมค่ะ เหลืออีก7รอบนะคะทุกคนค่ะ ก็ไปกันต่อเลยสิฮะ ไปฮะ ไปฮะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบคลิปนี้เนี่ย กุ๊กฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ หรือว่าใครอยากเล่นค่ายเดี่ยวกุ๊กเนี่ย สามารถกดลิงก์สมัครใต้คลิปได้เลยนะคะ พี่ๆแอดมินเนี่ย คอยตอบ 24 ชั่วโมงที่สำคัญเนี่ย สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ โอเคค่ะ สำหรับรอบนี้เราได้มาทั้งหมด 4,200 นะคะ กุ๊กว่ากุ๊กพอแล้วดีกว่านะคะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ